สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสาร ทางการเมืองกันนะครับ ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้โพสต์ข้อความบน เพจ Facebook ของศูนย์เนี่ยนะครับว่าเมื่อวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ศาลจังหวัดกาฬสินธุ์พนักงานสอบสวนสภ.ยางตลาดยื่นคำร้องขอฝากขังโตโต้ปิยรัตน์จงเทพแกนนำกลุ่มกาดอาสาวีวอลันเทียหรือว่าวีโวเป็นครั้งที่สองนะครับในคดีตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และก็พรบคอมพิวเตอร์กรณี ป้ายวัคซีนหาซีนให้วังเนี่ยนะฮะ ก่อนช่วงวันหยุดยาวทนายความก็เข้ายื่นคำร้องคัดค้านการฝากขังดังกล่าวพร้อมทั้งขอให้ศาลได้ไต่สวนพนักงานสอบสวนถึงเหตุจำเป็นในการฝากขัง โดยพนักงานสอบสวนก็บอกว่าเหตุผลของการฝากขังครั้งที่สองเนี่ยการสอบสวนนั้นยังไม่แล้วเสร็จต้องสอบพยานอีกสี่ปากรอผลการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมรอผลการตรวจสอบการใช้อินเทอร์เน็ตเว็บเพจและทวิตเตอร์ของผู้ต้องหาพร้อมทั้งคัดค้านการประกันตัวระบุว่าเนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูงแล้วก็เกรงว่าผู้ต้องหานั้นจะไปก่อเหตุร้ายประการอื่นนะครับ ส่วนทนายความของผู้ต้องหาคัดค้านการฝากขังครั้งที่สองระบุเหตุผลเนี่ยครับว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องฝากขังผู้ต้องหาเนื่องจากพนักงานสอบสวนทำการสืบสวนสอบสวนมาเป็นเวลานานแล้ว การสอบสวนที่เหลือไม่เกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาอีกทั้งผู้ต้องหาไม่เคยหลบหนีไปรายงานตัวตามนัดหมายโดยตลอดที่สำคัญพนักงานสอบสวนได้สอบสวนผู้ต้องหาเสร็จแล้ว ศาลมีคำสั่งให้ไต่สวนตามที่ทนายความร้องขอนะครับโดยให้โตโต้ร่วมไต่สวนผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์มาจากเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์ นอกจากนั้นพนักงานสอบสวนจะเบิกความตามคำร้องแล้วยังเบิกความด้วยว่าหากโตโต้ได้รับการประกันตัวเชื่อว่าจะเป็นอุปสรรคต่อการสอบสวนโดยเกรงว่าจะหลบหนีและไปก่อเหตุอื่นอีกถ้ามีประเด็นที่สอบเพิ่มจะยากแก่การติดตาม พนักงานสอบสวนตอบทนายผู้ต้องหาที่ซักถามว่าพยานเคยเบิกความไว้ในครั้งก่อนได้สอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จสิ้นแล้วและปัจจุบันยังไม่มีข้อเท็จจริงใหม่ที่จะต้องสอบผู้ต้องหาเพิ่มหากโตโต้ได้รับการประกันตัวก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขหลักฐานที่พยานส่งให้กระทรวงดิจิทัลตรวจสอบได้ ในคดีนี้ผู้ต้องหายังไม่เคยหลบหนีที่เบิกความว่าจะติดตามตัวมาดำเนินคดีได้ยากก็เป็นความเชื่อของพยานเอง ส่วนที่พยานเบิกความว่าเกรงว่าผู้ต้องหาจะไปก่อเหตุอื่นเนื่องจากพยานทราบจากสื่อว่าผู้ต้องหานั้นไปร่วมชุมนุมก่อเหตุหลายที่ทนายความก็ถามว่าการชุมนุมเป็นสิทธิตามกฎรัฐตามสิทธิรัฐธรรมนูญหรือไม่พยานรับว่าเป็นสิทธิตามรัฐธรรมนูญหากปราศจากอาวุธแต่ที่ปรากฏในสื่อผู้ต้องหามีอาวุธซึ่งเมื่อทนายนำคำสั่งศาลอาญาที่ให้ประกันโตโต้ในคดีอักยี่ให้ดูพยานยอมรับตามที่ปรากฏข้อเท็จจริงจากการไต่สวนของศาลอาญาว่าในการจับกุมปิยรัตน์ที่เมเจอร์รัชโยธินไม่พบอาวุธอีกทั้งตามรายงานการสืบสวนเนี่ยกลุ่มวีโวยังได้ระดมเงินเพื่อซื้อเครื่องกระตุกหัวใจซึ่งเป็นอุปกรณ์ช่วยเหลือชีวิตในกรณีฉุกเฉินด้วย หลังการไต่สวนเนี่ยครับศาลก็ยังมีคำสั่งอนุญาตให้ฝากขังอีกหนึ่งผลัดเป็นเวลา สิบสอง วันตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยระบุเหตุผลเนี่ยครับว่าเมื่อพนักงานสอบสวนเบิกความยืนยันว่าจำเป็นต้องสอบพยานอีกสี่ปากน่าเชื่อว่าการสอบสวนคงแล้วเสร็จอีกไม่นานประกอบกับผู้ต้องหาแต่งตั้งทนายความปรึกษาคดีอันเป็นสิทธิพื้นฐานที่ได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายแล้ว เมื่อผู้ต้องหาถูกกล่าวหาอีกหลายคดีหากไม่อยู่ในความควบคุมเกรงว่าเป็นการยากที่จะติดตามมาสอบสวนเพิ่มเติมและอาจทำให้คดีล่าช้าจึงมีเหตุจำเป็นที่ต้องควบคุมผู้ต้องหาเพื่อทำการสอบสวนต่อไป หลังศาลให้ฝากขังอีกสองวันเนี่ยนะครับทนายความก็ยื่นร้องขอประกันตัวโตโต้เป็นครั้งที่สองมีการเสนอ หลักประกันเป็นเงินสด สามแสน บาทพร้อมทั้งระบุเหตุผลสำคัญเพิ่มเติมจากครั้งก่อนว่าศาลอาญาเคยอนุญาตให้ประกันตัวจากคดีอั้งยี่เนื่องจากว่าผู้ต้องหาไม่ได้มีพฤติการก่อความรุนแรงหรือว่าไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นอีกทั้งคดีศาลอุทธรณ์ภาคสี่ได้กล่าวในส่วนหนึ่งของคำสั่งไม่ให้ประกันเมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าไม่ปรากฏว่าผู้ต้องหามีพฤติการหลบหนี อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับศาลก็ยัง คำสั่งไม่อนุญาตให้ประกันเช่นเดิมระบุเหตุผลว่าพิเคราะห์แล้วเนี่ยนะฮะเห็นว่าแม้ไม่ปรากฏว่าผู้มีพฤติการหลบหนีแต่ศาลเคยให้ผู้ต้องหาได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวโดยให้ผู้ต้องหาสาบานตนต่อศาลว่าผู้ต้องหาจะประพฤติตนเป็นคนดีไม่ทำผิดกฎหมายใดๆหรือไม่ก่อเหตุอันตรายประการอื่นไว้ในคดีอาญาเนี่ยนะครับเมื่อพิจารณาความหนักเบาแห่งข้อหาและพฤติการแห่งคดีประกอบกับเหตุปัจจัยอื่นแล้วพฤติกรรมที่ผิดคำสาบานต่อศาลหากปล่อยตัวชั่วคราวก็เชื่อว่าผู้ต้องหาจะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นอีกครับ